สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service ครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น Lenovo นะครับผมเป็น Yoga ห้าสองศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ กด touch screen ได้นะครับตัวนี้ลูกค้านำส่งเข้ามาในอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม ก็คือเกิด จุดช็อตนะครับบนเมนบอร์ด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราซ่อมส่วนไหนไปนะครับผม อันนี้เป็นตัว schematic นะครับเป็นชุดไฟชุดแรกที่วิ่งเข้าตัวเครื่องนะครับ จากที่ได้ตรวจเช็คไปนะครับเครื่องเสียบเข้าลาย สิบเก้า V in นะครับลายนี้ไม่ออกนะครับผม วัดที่ตัว ซ็อกเก็ตของ ของตัวที่ต่อรูแจ็คออกนะครับตัวที่ต่อกับอะแดปเตอร์เข้ามานะครับไฟตัวนี้ drop เหลืออยู่หนึ่งโวลต์นะครับผม ซึ่งหมายความว่าปลายทางนะครับอาจจะมีปลายทางช็อตอยู่นะผมก็เลยไล่ทั้งระบบนี้ไปดู นะครับก็ค่อยไล่ไปก็ไปเจอกับตัวลาย สิบเก้า วี บี ซี เอช จี นะครับผมลายนี้จะเป็นลายที่เข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ ลายนี้มีตัวช็อตอยู่นะครับผม ทั้งลายเลย ซึ่งลายนี้ก็จะจ่ายออกไปแยกไปเป็นลาย B พัทตรงนี้ด้วยนะครับ ลายนี้ก็จะเข้า สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ไปกับไปหากับแบตนะครับผม สิบสองจุดหก แบตนะครับ ก็ตัวนี้จุดที่เสียหายนะครับเป็นตัว C นะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็มีตัว ไอ ซี หนึ่งตัวนะครับผมที่คอยควบคุมคำสั่งนะครับ เครื่องนี้แบตลูกค้าเสื่อมด้วยนะครับผมคิดว่าสาเหตุที่เสียเนี่ยอาจจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับที่เสื่อมหรือว่าจ่ายไฟผิดพลาดนะครับผม ทำให้ตัวลายที่เป็นเกี่ยวกับการชาร์จนะครับเกิดการช็อตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test การใช้งานเบื้องต้นดูนะครับผม เดี๋ยวจะลองกดเปิดเครื่องนะครับผม เครื่องเปิดติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test ใช้งานทั่วไปดูนะครับว่าจะมีตรงไหนเสียหายเพิ่มเติมไหมนะครับผม ตัวนี้ยังเป็น ซี พี ยู Gen เจ็ด อยู่นะครับผมยังไม่ใช่ตัว Gen สิบ นะครับ เปิดขึ้นมานะครับผม trackpad ยังใช้ได้นะครับคีย์บอร์ดก็ยังใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบเสียงนะครับ แล้วก็ดูตัว Wi-Fi ด้วยนะครับผมว่าเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ อ่า Wi-Fi ก็เชื่อมได้นะครับผม เนี่ยเรามาลองเข้า YouTube นะครับ เปิดพงเปิดเพลงดูนะครับผม อ่าเสียงใช้ได้นะครับ เปิด YouTube เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม เดี๋ยวมาดู test การใช้งานทั่วไปนะครับผม อันนี้เป็นไมโครโฟน ก็ใช้ได้นะครับผม ขึ้นเสียงขึ้นตามปกตินะครับ ไม่มีการช็อตนะครับผม แล้วก็ test เรื่องกล้องนะครับ กล้องก็ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูตัว touch screen กันนะว่าใช้ได้ไหมนะครับผม อ่า กดได้นะครับ ก็ลากได้นะครับผม ถือว่าเครื่องนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมก็ สำหรับช่างเปรมนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่าสั้นเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับเป็น notebook หรือ macbook นะครับที่เปิดเครื่องไม่ติดนะครับผมสามารถส่งได้ทางร้าน Smile I T Service ตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมนะครับหรือหาอะไรเปลี่ยนให้ได้นะครับผม ก็สำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ